สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะ
เก่งมากตรงนี้ อ่ะอย่าโอนไม่โอนไม่โอน
ครับ
ครับ
ครับผม
ถามตาน้องคน
โซนมากตาต้า
ผมทำตามพี่ผมครับ
ใช่ ที่สุดเลยช่วงนี้
อ่ะวันนี้มาร่วมงานโออิชิเป็นไงบ้างชาบูชิ
ครับ
ครับผม
ก็ดีใจมากเลยครับต้อง congratulation ที่
ใช่ครับผมพี่สกายนานิ
นานิสกายนะครับก็ดีใจมากๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนตัวกินชาบูชิอยู่แล้วแล้วก็ผู้ใหญ่ก็น่ารักมากๆก็เป็นแบรนด์ที่ดีครับ
ใช่
ก็อยากจะฝากชาบูชิกับทุกคนด้วยครับ
ครับผม
จริงๆเราชอบเมนูไหนถ้าต้องเข้าไปกินอ่ะ
ผมว่าผมชอบชาบูผมเดาตาต้านะ
โอ้โห
ผมว่าซูชิ
อ่ะ ใช่ผมชอบ I love sushi มากครับผม
ใช่
แล้วทำไมอ่ะ
ครับเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วครับผมใช่
แซลมอนเลยนะชอบมาก ผมไม่ชอบชาบูเนี่ยชาบูชิ
นี่ นี่ชอบชาบูผมชอบ แซลมอนใช่ไหมนี่เรามาเจอกันที่ชาบูได้
อ่ะแล้วพี่เบิร์ดชอบกินแล้วกินในชาบูต้องมีอะไรส่วนผสมหมายถึงที่ต้องกินตลอด
<laughs> ต้องมีอะไรอะครับ
ต้องมีเซนต้า
ต้องมีซานต้า
อ่านี่
กินแซนต้าเหรอ
<laughs> เราเล่นผมชอบอย่างชอบเนื้อที่เป็นแบบเนื้อลายๆ
อ่า
รู้สึกว่าขาดไม่ได้น้ำจิ้มนี่ก็สำคัญ
อืม
ใช่ครับ
จะนุ่มๆหน่อย
นุ่มๆผมชอบมาก
ใช่ไหม
แล้วก็อาหารซีฟู้ดเนี่ยก็ชอบมากตาต้าชอบไหนบ้าง
ครับผม ชอบแซลมอนจริงๆนี่ก็ได้นะครับซูชินี่ก็ชอบหมดเลยเอาจริงๆ
แซลมอนก็ชอบ อืม
เนื้อของชาบูก็น่าลองครับผมใช่
น่าลอง
แล้วเป็นไงเมื่อกี้เราเห็น
ครับ
สองคนเขาเต้นด้วยมีเพลงด้วย
น่ารักดีครับพี่
เป็นไงเราได้ท่ามาบ้างไหมทุกคนเขาเต้นได้หมดเลยนะเมื่อกี้นะ
โอ้โหเรื่องเต้นนี่ต้องปรึกษาซาน
น่า
เนี่ย
ต้า
<laughs> อ่าเมื่อ
เรามันสายเต้นอยู่แล้ว
ยังไงสิ
กี้ผม ศึกษามาแล้วนี่อะไรสักอย่าง
อย่าบอกนะได้แค่เนี้ย
เอาใช่ครับ
อ่ะแล้วดูพี่เบิร์ดอ่ะได้แค่ไหนอ่ะพี่เบิร์ดได้แค่ไหน
<laughs> ไม่เสียแรงที่เป็นน้องพี่
เธอได้เท่าไหร่
ครับ
ถ้าน้องแซนถ้าตาต้าได้แค่นี้
<laughs> พี่เบิร์ด
นี่อยู่ไง
นี่
นี่
อันนี้ทำคนละข้างทำคนละข้างเอ๊ะ
หนึ่งสองสามเฮ้อ
นี่เอ๊ะปาก นี่
ไม่ธรรมดาจะสวย
จบสวยจบสวยจบสวย
ผมมีท่าจบ
เมนูใหม่เมนูใหม่ Rush Dinner
เอ๊ะ
Ending Fairy
อ่ะเป็นงานเราสองคนดีกว่าแฟน
ครับ
ครับ
คอน
แฟนคอน
สองรอบบัตรโซเอาหมด
เร็วมากจริงๆแบบ
โห เร็วมาก
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่แบบสนับสนุนเราเร็วขนาดนี้เพราะว่า
ใช่
2 รอบหมดแค่ภายใน40 นาที
จริงวันนั้นยังคุยกับพี่เพิร์ธอยู่เลยว่าแบบอุ้ยเราไม่ได้คาดคิดว่าจะหมดเร็วขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแรงสนับสนุนของทุกคนจริง
ดีใจมาก ครับ ใช่ ก็จะตั้งใจนะจะตั้งใจทำงานนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็เชื่อว่าแบบหลายๆคนน่าจะไม่เห็น
ๆใช่ครับ
part ที่เป็นเพิร์ธซานต้าแบบแท้ๆจากที่ผ่านมาในครั้งแรกเลยที่จะได้เห็นแบบครบรสเลยครับ
อืม เรียกว่าเล่นหลายมุมมากขึ้น
มีคอนเซ็ปต์อะไรไหม
คอนเซ็ปต์
เรา
ผมรู้สึกว่าจริงๆอยากให้งานนี้ครบรสที่สุดเลย
ครับผม
มันจะมีทั้งความน่ารักความสนุกสนานแบบทุกคนต้องลุกขึ้นมาเต้นต้องมาจอยกับเรามันจะเป็นคอนที่มันจะไม่มีความอ่อมเลยครับ
อืม แน่นอนอยู่แล้วมันขาดไม่ได้ ใช่ครับผม
เพราะเรามันสายน่ารักอยู่แล้วด้วย
เราจะเต้นไหม
นี่น่ารัก
อ่า
ผมเท่
ไว้
อ้าวผมน่ารักแต่
จริงๆเราจะได้เห็นเต้นมั้ย เต้น
จัด
อ้าว
แบบเต็มรูปแบบ
แน่นอนครับ
แน่นอนครับผมว่า
ไม่ใช่มันต้องเต้นคู่มันเป็น fan con คู่
เออเราเป็นดูโอ
ใช่ครับผม
เพิร์ธจะแบบว่าจะมาโยนให้ตา
ไงดูโอไหม
ผมอาจจะยืนตบมือให้กำลังใจอยู่อะไรเนี่ย
ต้าเหรอ
เอ้ย คุณจะตบมืออย่างเดียวได้ยังไง
ก็พยายาม อยากซ้อมอยู่รู้สึกว่าก็อยากเต้นให้เป็นครับแต่ด้วยตาต้ากับผมมัน การเขาเรียกว่าประสบการณ์การเต้นมันแบบมันเป็นฟ้ากับเป็นหมากับเครื่องบินนะ
เอ้ยโอ้โหไม่ใช่อย่างนั้น
ทำไมอ่ะ
หมาของเครื่องบิน
<laughs> ไม่ ไม่แต่อาจจะเห็นพี่เพิร์ธเต้นในแบบอาจจะเป็น way ที่
เวน่ารัก
น่ารักอะไรอย่างนั้น
อ่ะก็เท่ๆก็ไม่แน่นะถ้าแบบซ้อมเลยเนี่ย
ใช่
ด้วยความที่ตาต้ามี
ใช่ครับ
skill ตรงนี้เยอะเราได้แบบว่าต้องฝึกพี่เพิร์ธตรงไหนว่าพี่เพิร์ธต้อง
ครับ
warm ร่างกายตรงไหนถึงจะได้แบบว่าสนิทกับร่างกาย
ครับ จริงๆก็ทำความรู้จักมันบ่อยๆครับทักหามันเยอะๆเจอนั่นแหละ
สวัสดีเพื่อน
<laughs> คุยกับมันเยอะ
โอ้สวัสดีคนบ้าอะไรจะมาคุย
อ่ะแล้วอย่างของตาต้าเตรียมไว้ยังไงบ้างใน part ของเรา
ๆครับผมก็จริงๆก็มีเตรียมช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงคุย process ของงานครับผมว่าจะให้ออกมาเป็นยังไงครับ
ครับ แต่วางเพลงเกือบครบแล้วนะครับตอนนี้
ใช่
เออ
คือเหลือแค่บางช่วงแต่ก็คือส่วนใหญ่ก็
เกือบ
วางครบแล้ว
ใช่วางครบแล้วแล้วก็คิดแบบ
ครับ
ชุดคิดอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
ครับ
อย่างด้วยมันโซเอามันมีความกดดันนะเพราะก็ความคาดหวังที่ทุกคนอยากไปเห็นเราสองคน
นิดหนึ่งครับรู้สึกว่า
ใช่ครับผม อยากทำ
ให้มันดีกว่าเดิม
มันให้มันดีที่สุดครับผม
ครับ
อยาก อยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกคนครับผมใช่
ครับ
อย่างพี่เพิร์ธก่อนหน้านี้
เออใช่
มิจฉาชีพ
มันมีมิจฉาชีพมีอะไรอย่างงี้ด้วย
มิจฉาชีพนิสัยไม่ดีมาก
บัตรมันโซเอาอ่ะ
เออ
ๆผมใช่ผมไม่ชอบเลย
เขาก็แบบฉวยโอกาสตรงนี้ขึ้นมาแบบ
ใช่
ครับคือก็
ฉวยโอกาสเลย
อย่างที่รู้สึกว่า ไม่น่าไปโกงเขาเพราะว่า
ใช่ เงินทุกบาททุกสตางค์มันหายากครับ
ใช่ แฟนคลับเขาตั้งใจมาหาศิลปินไม่ว่าจะคอนเสิร์ตไหนก็ตามนะคุณแบบ
ใช่ครับ
คุณแม่งไม่มีสมอง <laughs> พูดเลยหมายถึงว่าแบบมันไม่ควรมาทำมาโกงอะไรนะผมไม่ชอบ
อืม ใช่
ใช่แล้วสงสารคนเขาบางคนเป็นเด็กผมเห็นแบบเด็กเด็กแบบเด็กมาก
อืม
เด็กมาก
ไปขอเงินพ่อแม่มา
ใช่
แล้วก็การที่แบบ 4,000 เนี่ยสำหรับบางคนมันไม่ได้เยอะแต่คุณค่าเงินแต่ละคนมันไม่เท่ากัน
อ่า
อย่างถ้าเป็นเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยเขาจะ
ครับ
เขาเก็บ
เก็บเงินกี่
อ่
เงินมา
ปีอะไรอย่าง
า
ใช่มันไม่ควรผมแบบจริงอยาก
งี้ใช่ครับ ใช่
จะช่วยแบบ เอาให้ถึงที่สุดเลยไม่ชอบเหมือนกัน
อ่า
ครับ
คนที่แบบว่าทำนิสัยอย่างนี้
แบบมิจฉาชีพ
จริงๆก็อย่าเลยบางคนเขาเก็บเงินมาจริงๆเขาคือความสุขเขาเราไม่รู้ว่าเขาจะไปคิดอะไรหรือเปล่าเขาแบบเงินนั่นมันแบบก้อนนึงที่เขากว่าจะเก็บมามันคือแบบความฝันที่เขาได้มาเจอมาเติมกำลังใจแต่คุณไปทำแบบนี้มันไม่ได้เรื่อง
อืม ใช่ หยุดเถอะครับผม
ครับ
เงินที่มันหามาได้อย่างงี้มัน
เออมันไม่
คุณรู้สึกภูมิใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหยุดดีกว่า
ใช่
แล้วอย่างอนาคตมันจะมีแบบแนวทางป้องกันยังไงไหมคะกับเรื่องแบบนี้
ครับก็จริงๆอยากจะเตือนทุกคนนะที่แบบดูแบบเขาเรียกว่าแบบ
อืม
ในการทำอะไรพวกเนี้ย
ใน ครับ
หรือว่า process ที่มีเงินเลยนะอยากให้ทุกคนค่อยๆดูก่อน
อืม
ใจเย็นๆว่าคนนี้ชัวร์หรือเปล่าว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก่อนที่เราจะโอนเงิน
เอา อาจจะเอาชื่อไป search หรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
ใช่ เราต้องค่อยๆดูอย่าเพิ่งแบบรีบร้อนอะไรอย่างเนี้ยไม่ดู
ใช่
เราไม่มีบัตรไม่เป็นไรแต่เงินต้องอย่าไปเสี่ยงให้กับพวกนี้ต้องค่อยๆดูใจเย็น
อืม ใช่
ก็คืออย่าไปสนับสนุน
ๆอย่าไปสนับสนุน
เพราะว่าถ้าใครไม่ได้บัตรอาจจะดูออนไลน์ได้
ใช่ได้
ใช่เพราะเรายังมี live streaming มีขายอยู่ด้วยนะ
ครับ เรายังมี live streaming มีอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
ไม่ต้องซื้อบัตรราคาเท่าใครเขา อ่า
ต่อตาต้าคาดหวังแล้วคาดหวังแล้ว
คาดหวังนะที่สุดเลยมา
โอ้โห
เล่นซะยากเลยมายืนตรงกลาง
เอายากแล้ว
ตาต้าพี่คาดหวังแล้วอ่ะพี่
แหม
แล้วพี่เป็นมือให้
พี่ไม่พี่ช่วยกัน
อ่า
อยู่ตรงกลางด้วย
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไร
อะไรนะไม่ต้องซื้อบัตรราคาเท่าใครเขา
ไม่ต้องซื้อบัตร
อ่า
แค่มาดูเพิร์ธแซนต้า
นั้นก็พอ
นั่นก็พอ
พี่รักน้องนะเอยเออ
เดี๋ยวนะขอเคลียร์ก่อนทำไมจบด้วยบอกรักกันตรงนี้ทำไม
รักเขาจริงๆรักแบบรักโอ้โหรักน้องมาก
เออ
ใช่อุ่นใจเมื่อมีเขา
ครับผม
ครับ รักเธอนะเอ่ย
มัน ล้นใจเนาะแบบเขาบอกรักกันตลอดเลยเนาะ
เธอเลย
ตอนแรกเมื่อกี้พูดภาษาไทยร้องไห้แล้วนะ
จริงผมไม่
พูดภาษาไทย
เขินเลยในการแบบบอกอะไรเขาอะไรเนี่ย
ไม่เพราะว่าเรา
ใช่เพราะเรารู้สึกแบบ
แต่หูแดงหูแดง
อะไรนะโอ้โห
มัน บอกรักกันบ่อยมากหมายถึงว่าความเป็นพี่น้องแบบว่าเพราะว่ามีด้วยกันแล้วมัน
ครับ คือไม่เคอะเขินนะเวลาเราจะจับหรือว่าอะไรนะแบบ
ใช่เอาจริงๆเป็น
อะไร
<laughs> มันเป็นความสบายใจมากกว่าครับผมพอได้แบบจับตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มันสนุกดีแล้วมันก็แบบอุ่นใจเราไม่ได้แบบทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจเลยครับ
เออ ใช่
มันมีรู้สึกที่มันแบบติดไหมต้องเจอต้องแบบคุยต้องหาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเพื่อนร่วมคู่เป็นเพื่อนร่วมคู่คิดเลยนะ
เป็นเพื่อนเพื่อนคู่คิดเออ
ตอนนี้เพื่อนคู่คิดเลยเพราะว่า
อืม
การทำงานต่างๆตอนนี้ครับมันเหมือนกับผมกับแซนต้าเจอกันบ่อยมากแล้วงานก็ร่วมกันเยอะมากๆเลย
ใช่เจอกันบ่อยแล้วยังโทรกันบ่อยอีก
มันต้องคุยกันบ่อย ใช่
ใช่เพราะว่ามันต้องคุยหลายเรื่องจริงครับช่วงนี้
แต่เดี๋ยวนี้โทรไปไม่ค่อยรับแล้วนะ แต่โทรกลับยังให้อภัยอยู่
ไม่เจอกันนาน
ผมไม่รับคุณรอบเดียวแต่โอ้
<laughs>
ไม่เจอกันนานสุดกี่วัน
กี่ชั่วโมงดีกว่า
ถึงวันไหมก่อนดีกว่า
2 วัน
สอง
ประมาณ2 วัน
สองครับประมาณ
2 วัน
พอมันไม่เจอกันมันมีอะไรขาดไปไหมเพราะว่ามันพอ
2-3 วัน
ครับ
เจอกันตัวมันติดกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โทรหากันตลอดพี่พอแบบไม่เจอก็โทร
นี่
<laughs> เราต้องคุยกันเยอะมากช่วงนี้
ใช่ ใช่คือพอไม่ได้คุยนานๆผมก็จะรู้สึกว่ามันมีอะไรต้องคุยกับพี่อีกไหมนะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะโทรไปหา
ซึ่งเรามีเรื่องคุยกันตลอดใช่ไหม
เยอะครับช่วงนี้เยอะมากเลยช่วงนี้แบบร่วมแบบช่วยกันคิดอยู่
มาก ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้ไม่ใช่มีแค่เราสองคนแล้วด้วยเรามีน้องโดเมียที่ออกมาเดินโลดแล่นรับ
ครับ โดเมีย
โดเมีย
งานกับเราแล้วด้วย
น่ารักมากก็
ครับผม
เป็นยังไงบ้างลูกของ
สนับสนุนลูกๆ
ใช่ครับ
เราทั้งคู่
ได้
ฝากน้องโดเมียไว้ด้วยนะฮะผมลูกๆของเรานะฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีอีเวนต์
อ่า
เปิดตัวกันครับ
ใช่ครับ
ก็รอ
ก็
ผม
แฟนๆรอติดตามได้เนาะเรายังมีแบบ
ใช่
ใช่
รับงานกับลูก
น้องเมียก็มีไปกับเรา
ฝากทุกคนใช่เดี๋ยวน้องเมียไปด้วย
ได้นิสัยอะไร
ๆเออ
ไม่ค่อยเหมือนครับ
ไม่เหมือนเลยเหรอ
จริง
จริง
ไม่เหมือนเลย
อยากให้ยืนยันว่าลูกเราเรียบร้อยไหมเพราะหลายคนบอกว่าของเราคือที่สุดนะ
โอ้ ผม
ๆไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
คือผมพยายามสอนลูกแล้วครับว่า
ครับ
สอนเรื่องไหนสอนเรื่องไหนเป็นพิเศษที่รู้สึกว่าเวลา
พยายามแล้วสำเร็จไหม
ครับ ก็พยายามแล้วสมมติสอนให้ไปซ้ายครับน้องไปขวา
ครับ
อ่
ใช่
อ่า
าไว้ต่อต้านตอนนี้ไว้ต่อต้าน
คือจริงๆ คือพ่อกับป๊าป๊ากับแม่เอ้ยกับ
อ่ะป๊าป๊า
กับ
พ่อ
ใคร
กับ daddy กับป๊าป๊า
daddy กับป๊าป๊า
เอาเดนนี่กับป๊าป๊าอ่า
ก็คือเป็น
เป็น
คนที่อยู่ในลู่ในทาง
อืมใช่
อยู่ ในกรอบ
อ๋อเหรอ
ใช่มาตลอด
ใช่ครับ
โอเค
ครับผม
เป็นเด็กดีมีมารยาทมาตลอด
ถ้าพูดอย่างนี้ก็เชื่อ
สุดๆครับผมเจอใครไหว้เจอใครไหว้
แต่ลูกอาจจะแบบ ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่
ใช่
แต่เราพยายามสอน
แต่เขาบอกว่าถ้าลูกดื้อก็ต้องได้กลับไปนี่มาสิได้
ลูกหลุด QC
อะไรนะครับ
พ่อกับ daddy มาป๊าป๊ากับ daddy
น่าจะได้จากป๊าป๊าเนี่ย
เอาจาก daddy เลยครับผม <laughs> ลูกหลุด
ครับ
QC ฮะ
ได้ครับ
1 2 3 1 2 3 1 2 3
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ขอถ่ายรูปตรงนี้นะคะ